สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับอุปกรณ์เชื่อมต่อมือถือเข้ากับทีวีแบบไร้สายนะครับ ตัวนี้เป็น Anycast ตัว M สิบแปด Plus เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดนะครับที่มีการใช้กันอยู่ในท้องตลาดณตอนนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆสอบถามมานะครับว่าตัวนี้นะครับมีอุปกรณ์อะไรบ้างที่แถมไปให้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ อุปกรณ์ที่มาจากกล่องเลยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันนี่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวชุดอุปกรณ์นะครับนะครับ ก็จะมีตัวชุดอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้นะครับที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ภายในนั้นนะครับ ก็จะมาดูกันนะครับ ตัวนี้นะฮะ ภายในก็จะมีนะครับคู่มือนะครับ แล้วก็ตัวชุดสายนะครับ ไฟเลี้ยงนะครับนะครับ คู่มือนะครับนี่นะครับ คู่มือนะครับ แล้วก็มีตัวอุปกรณ์นะครับ คืออยู่ตัวนี้นะครับ นี่เลยเราก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อ่านะครับนี่ ตอนนี้ก็จะมี ชุดสามอย่างนะครับ ก็จะมีตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้นะครับที่เป็นอุปกรณ์ตัวหลักนะครับตัว Anycast ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีสายสัญญาณไฟเลี้ยงนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวรับสัญญาณนะครับ ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi จากมือถือคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นตัวเสียบเข้ากับตัวอุปกรณ์นะครับ จะเสียบเข้ากันลักษณะแบบนี้ นี่นะครับ อ่า นะครับ แบบนี้ แล้วก็จะมีคู่มือนะครับที่เป็น ภาษาจีนและภาษาอังกฤษนะครับให้นะครับ ซึ่งดู YouTube ง่ายกว่านะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เราก็เสียบกับอุปกรณ์แค่นี้นะครับ ก็สามารถเอาไปติดตั้งกับทีวีได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งกับทีวีนะครับ ว่าวิธีการติดตั้งเป็นอย่างไรนะครับ โอเค ไปกันเลยครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราเอาอุปกรณ์มาแล้วนะครับ เราก็มาดูที่หลังทีวีนะครับ หลังทีวีนะครับที่มีลักษณะเป็น ช่องเสียบ HDMI เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ ช่องเสียบ HDMI นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้ ยู เอส บี เราจะไว้ใช้สำหรับไฟไฟเลี้ยงนะครับ ส่วนในตัว HDMI ตัวนี้นะครับ เราเอาไว้เสียบกับตัวอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวเราไปเสียบกันเลย เราก็ทำการนะครับ เสียบตัวอุปกรณ์นะครับ เข้ากับตัวช่องเสียบ HDMI ได้เลยนะครับ แบบนี้ เสียบยากนิดนึงนะครับ นี่ ครับ ปึ๊บนะครับ แล้วก็ใช้สายไฟเลี้ยงตัวนี้นะครับ ที่เป็นสาย ยู เอส บี นะครับ สาย ยู เอส บี ที่มากับตัวอุปกรณ์แบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้ากับ ยู เอส บี ตัวล่างได้เลยนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ เรียบร้อย นี่เราก็จะเสียบทั้ง ตัว ยู เอส บี แล้วก็ ตัวอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ อ่าเสียบแบบนี้เลยนะครับ นะครับ นี่เราก็เสียบอุปกรณ์เสียบตัวนี้เรียบร้อยแบบนี้แล้ว นะครับนี่นะครับ หลังจากที่เราเสียบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเปิดทีวีกัน นี่เราจะมาทำการนะครับ เปิดทีวีนะครับ นะครับ อ่าเราเปิดทีวีแล้วนะครับ เราก็มาทำการเลือกช่องนะครับ เป็น สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ บางเครื่องบางทีวีจะเขียนว่าซอสนะครับ แต่ของผมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ กดเข้าไปเลย นี่นะครับ เราเลือกมานะครับ เป็นของผมเสียบไว้ที่ช่อง HDMI สาม นะครับ เราก็เลือกช่อง HDMI สาม เลยนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ตัวนี้คือเป็นหน้าจอนะครับของตัวอุปกรณ์นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เป็นสีส้มแบบนี้ นะครับ อ่า หลังจากนั้นเราก็มาดูนะครับ ตัวด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นชื่อของตัวอุปกรณ์นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นชื่อของอุปกรณ์ ตัวนี้จะเป็นรหัสนะครับ อ่า นะครับ ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราเสียบอุปกรณ์เข้ากับหลังทีวีเรียบร้อยนะครับ เราก็มาทำการนะครับ เชื่อมต่อมือถือเข้ากับทีวีได้เลยนะครับ มา เริ่มกันนะครับ นี่นะครับ เราก็เลื่อนจอจากด้านบนลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับ นะฮะ นี่นะครับ เลื่อนมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ เข้าไปค้นหานะครับ ฟังก์ชันที่มันซ่อนอยู่นะครับ นี่นะครับ เราเลื่อนมาอย่างนี้นะครับ ของ Oppo นะครับ มือถือรุ่นที่ผมจะใช้นี่จะเป็น Oppo นะครับ เราก็ไปหาคำว่าการแคสหน้าจอนี่นะครับ เราเป็นสัญลักษณ์เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เราก็กดเข้าไป กดเข้าไปครับ อ่า นี่ครับนะ อุปกรณ์ก็จะทำการนะครับ ค้นหานะครับ อุปกรณ์ใกล้เคียงนะครับ มือถือทำการค้นหาอุปกรณ์ใกล้เคียงแล้วกดเข้าไปก่อนปุ๊บนะครับ นี่นะครับกำลังค้นหานะครับปุ๊บ อ่า เราก็เจอแล้วนะครับ นี่นะครับ ด้านล่างนะครับ เป็นชื่อของตัวอุปกรณ์ เชื่อมต่อมือถือเข้าทีวีนะครับ เราก็กดเข้าไป แบบนี้นะครับ เราก็เริ่มการ แคสหน้าจอได้เลยนี่นะครับ รอสักครู่นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ก็นี่นะครับ หน้าจอมือถือก็จะขึ้นไปที่หน้าจอทีวีเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับสำหรับนะครับ อุปกรณ์เชื่อมต่อมือถือเข้าทีวีนะครับ ตัวนี้นะครับ เอ็ม สิบแปด Plus ตัวนี้นะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้า YouTube กันนี่นะครับ นี่นะฮะนี่นะครับอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับ หน้าจอมือถือเป็นยังไงนะครับ หน้าจอทีวีก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ เราก็เลื่อนไปนี่นะฮะแบบนี้เลยง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกดนี้กันก็ได้นะครับวิดีโอปุ๊บนี่นะครับ เรียบร้อยนี่ครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ นี่เลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็อันนี้คืออุปกรณ์เชื่อมต่อมือถือเข้ากับทีวีนะครับ เอ็ม สิบแปด Plus นะครับ เชื่อมต่อง่ายมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อ่าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ สนใจนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็นะครับ สามารถกดนะครับ ติดต่อซื้อได้เลยนะครับ เอาหรือติดต่อมาตามเบอร์โทรได้เลยครับ
ไร่มันสำปะหลังแห่งนี้นะคะเป็นของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการกับทางอายิโนะโมะโต๊ะค่ะ